ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง เข้าสู่โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เริ่มก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2512 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 ได้ดำเนินการจัดการศึกษา และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ เอกชน ผู้มีจิตศรัทธา ศิษย์เก่า คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง มาแล้วเป็นเวลา 52 ปี ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 43 คน ข้าราชการครู 3 คนได้แก่ ลำดับที่ 1 นางสาวพัชราวดีบุญมาสืบ ตำแหน่งครูชำนาญการ ลำดับที่ 2 นางวิไลลักษณ์โพธิล่า ตำแหน่งครู และลำดับที่ 3 นางสาวเจนจิราดอกชะเอม ตำแหน่งครูผู้ช่วย มีครูอัตราจ้าง 3 คนได้แก่ ลำดับที่ 1 นางสาวกนิกาสำเภาทอง ลำดับที่ 2 นางสาวธิตพรบุษดี และลำดับที่ 3 นางสาวรัตยาธีรกูล มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คนได้แก่ นางฐานวลีศรีโสพล และมีครูธุรการตามโครงการคืนครูสู่ห้องเรียนจำนวน 1 คน ได้แก่ นายพรชัยบุญบุตร โดยมีนายทรงศักดิ์หงหิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 ได้ดำเนินการพัฒนา และมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย อีกทั้งภายใต้สภาวะการการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นั้น ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand คือการแจกใบงานให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง และรูปแบบออนไลน์ โดยครูประจำชั้นได้จัดตารางเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียน เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ปลูกฝังผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีความตระหนักในการประพฤติตนเป็นคนดี ส่งเสริมการนำความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไก่พันไข่ การปลูกผักสวนครัวเป็นต้น และมีการวางแผนการใช้อาคารสถานที่ ปรับปรุงอาคารสถานที่ และแหล่งภูมิทัศน์ในโรงเรียน ให้ร่มรื่น สวยงาม กระตุ้นการเรียนรู้ และบำรุงรักษาอาคารสถานที่ให้มีความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปลอดภัย และพร้อมใช้งาน โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ในการร่วมพัฒนาโรงเรียนอย่างดีเสมอมา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ภายในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 มุ่งจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม นำความรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นพลเมืองดี บนวิถีความพอเพียง